8 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเฉิงอี้ เฉิงอี้เป็นนักแสดงชาวจีนที่ได้รับความนิยมอย่างสูง จากผลงานการแสดงที่หลากหลายและโดดเด่น โดยเฉพาะซีรีส์แนวเทพเซียนและกำลังภายในมาทำความรู้จักกับเขามากขึ้นด้วย 8 เรื่องน่ารู้กัน 1. ชื่อจริงและวันเกิด เฉิงอี้มีชื่อจริงว่าฟู่ซื่อฉี เกิดเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 1990 ที่เมืองหวยห้ามณฑลหูหนาน ประเทศจีน 2. การศึกษา เขาจบการศึกษาจากสถาบันการละครแห่งชาติ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาด้านศิลปการแสดงชั้นนำของจีน 3. ก้าวแรกในวงการ เฉิงอี้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงในปี 2011 จากการแสดงในละครโทรทัศน์เรื่อง Beauty World และได้รับบทนำครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Haunting Love ในปี 2012 4. ผลงานที่สร้างชื่อเสียง แม้จะเริ่มงานแสดงมาตั้งแต่ปี 2011 แต่เขาเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากบทบาทหลินจิงอีในซีรีส์แฟนตาซีเรื่องจูเซียน กระบี่เทพสังหารในปี 2016 และโด่งดังสุดขีดจากบทบาทอีซือเฟิงในซีรีส์ปลดผนึกหัวใจหวนรักในปี 2020 ซึ่งทำให้เขาได้รับฉายาเจ้าพ่อน้ำแดง เนื่องจากตัวละครของเขามักจะบาดเจ็บและอาเจียนเป็นเลือดอยู่บ่อยครั้ง 5. ความทุ่มเทในการแสดง เฉิงอี้เป็นที่รู้จักในเรื่องความมุ่งมั่นและทุ่มเทให้กับการแสดงอย่างมาก เขามักจะศึกษาตัวละครอย่างลึกซึ้ง และใส่จิตวิญญาณลงไปในบทบาท ทำให้การแสดงดูสมจริงและน่าเชื่อถือ 6. นักแสดงที่หลากหลายบทบาท นอกจากบทบาทในซีรีส์พีเรียดแฟนตาซีที่สร้างชื่อแล้ว เขายังสามารถรับบทบาทที่หลากหลาย ทั้งแนวกำลังภายในอย่างหอดอกบัวลายมงคล ซึ่งทำให้เขาได้รับรางวัล นักแสดงชายยอดเยี่ยมแห่งปี ในปี 2023 และซีรีส์แนวปัจจุบันอย่างลมใต้รู้ใจฉัน ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่รอบด้านของเขา 7. ความสัมพันธ์กับแฟนคลับ เฉิงอี้เป็นนักแสดงที่ใส่ใจแฟนคลับเป็นอย่างมาก แม้ในยุคที่มีการระบาด เขาก็มักจะโบกมือทักทาย และแสดงความห่วงใยต่อแฟนๆ เสมอ 8. งานเพลง นอกจากงานแสดงแล้ว เฉิงอี้ยังเป็นนักร้องที่มีผลงานเพลงประกอบซีรีส์ที่เขาแสดงอยู่หลายเพลง เช่น เพลง Lover's Curse จากเรื่องปลดผนึกหัวใจหวนรัก และยังเคยร่วมร้องเพลงในงานอีเวนต์ต่างๆ อีกด้วย
期待过，失望过，一次次信念被命运敲。